หนึ่งนี่มีข่าวลือเหมือนกัน
อืม
ว่าเลิกหรือเปล่าคู่นี้แต่คู่นี้ยังไม่เคลียร์จริงๆพี่อั้มกับพี่นัทมีเรียเป็นยังไงพี่โอ้โห
ค่ะ โอ้โฮ
ก่อนหน้านี้พี่แจ็คเนี่ยเปิดใจพี่อั้มไปแล้วใช่ไหมพี่อั้มก็พูดว่าเอ้ยไม่ใช่เรื่องจริงคู่พี่ยังไม่ได้เลิกกัน
ค่ะไปสัมภาษณ์ถึงออฟฟิศเลย เออ ค่ะ
บอกงี้เลยแต่เรื่องไม่ได้เงียบไปเลยพี่แจ็คทำยังไงเนี่ย
อืม เออ
เพราะคนที่ไปจับสังเกตอาการมันยังแบบมันมีความเคลื่อนไหวของพี่นัทอยู่ไม่ว่าจะเป็นโพสต์จับมือลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย
คือ ใช่มันก็มีโพสต์หลายอย่างที่หลายคนบอกเอ๊ะคุณแจ๊กกะลีนไปสัมภาษณ์แล้วเอ๊ะหรือว่าที่สัมภาษณ์มันมีความอัปเดตคืบหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
รูปเนี้ยแท็กทุกคนยกเว้นพี่อ้ำ
ใช่หลายคนก็งงนะเออ
นะหรือจะโพสต์ IG Story เป็นตัวเลขเวลาอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม61616
1111
อะไร
ซึ่งก็มีคนตีความหมายตามข่าวเขาบอกว่าเป็นแบบตัวเลขแห่งการรอคอย
ค่ะ มีการถอดรหัสเลยซึ่ง
แห่งการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย
ความหมายมันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะแล้วมาตอกย้ำเข้าไปอีกตรงที่ผู้จัดการส่วนตัวของพี่นัทเนี่ยโพสต์
เออ
story รูปแม่น้ำพร้อมข้อความสายน้ำไม่ไหลกลับคุณผู้ชม
อันนี้แล้วเข้าเขาเลยโอ
โอ้โห
้
checklist นี่คือถูกต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะแบบนี้เลย
ค่ะ
พูดง่ายๆทางฝั่งพี่นัทมันดูมีสัญญาณแปลกๆไม่เหมือนฝั่งพี่อั้มอธิชาติของเราพี่อั้มบอกว่าไม่มีอะไรเลย
อืม ใช่
พูดไม่เหมือนกันนะพี่แจ็ค
อืม
ปรากฏเมื่อวานนี้ในรายการข่าวใส่ไข่น้องคนสนิทค่ะพี่มดดำคชาภา
อืม
ตอบชัดๆคู่นี้มีปัญหากันอยู่จริง
อ้าวเหรอ
แต่จะถึงขั้นเลิกราตามข่าวหรือเปล่าไปฟังเสียงพี่มดดำค่ะ
อืม
โอเคฝ่ายชายก็อยู่ที่บ้าน ก็เอาจริงถ้าสมมติพูดแบบตรงๆคืองอนกันอยู่แต่ยังไม่ได้เคลียร์กัน
งอนกัน อ๋อ
อ่ะจบแค่นั้นอ่ะ
อาจจะมีเล็กน้อยว่าทำไมออกสื่อ
แต่ก็คือไม่ได้
แล้วไม่บอกกันไม่ปรึกษากัน
บางคนบอกว่า หย่ากันหรือเปล่าเลิกกันยังไม่ได้เลิกยังไม่ได้หย่าทุกอย่างยังปกติ
อืม อืม
แต่ก็คือโอเคฝ่ายชายก็อยู่ที่บ้านแต่ฝ่ายหญิงไปถ่ายละครอยู่ที่กาญจนบุรีก็เลยยังไม่ได้กูก็เล่าหมดเลยก็เลยไม่ได้คุยกัน
เอาล่ะ หลุดแล้วค่ะ1
นั่นแหละค่ะพี่มดดำก็เล่าหมดเลยนะคะคือฝ่ายชายก็อยู่ที่บ้านฝ่ายหญิงเนี่ยถ่ายละครอยู่นะคะ
อ้อ ค่ะ อืม กาญจนบุร
กาญจีนบุรีอาจจะยังไม่ได้คุยกันไงบางทีคุยทางโทรศัพท์มันยังไม่เคลียร์
ค่ะ อืมนะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะออกงานอีเวนต์คู่ได้มีคำตอบแน่จ้ะ
แต่ว่าที่เล่าทั้งหมดเนี่ยอยากให้เขารักกันนะคะไม่ใช่อยากให้เขาเลิกกันนะคุณผู้ชม
ใช่ ถูกต้อง